สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยเกษตรงบน้อย หลังจาก เราติดซัมเมอร์มาแล้วนะครับ เป็นHANDURO 2แรง วันนี้เราสิพามาชมน้ำกันครับ บรรยากาศครึมๆฟ้าฝนสิตก โอ้ยเป็นจั่งใดเนาะครับพี่น้องถ้าปุ่นน้ำดีบ่ ถ้าสิลองตอนครึมๆนี่ล่ะครับพี่น้อง เอา เราก็สิเปิดเบรกเกอร์ขึ้นเลยเอา เป็นHANDURO เนาะครับ ขนาด2แรง น้ำ17คิว แห้งบ่แห้งครับเบิ่งครับ ตอน บ่มีแดดครับลองตอนบ่มีแดด คือมาเบิดแล้วเนาะครับเนาะ ครับออกมาแล้วครับน้ำ ตอนบ่มีแดดเนาะครับ แดดอยู่พู้นครับกลางทุ่ง ราคาติดตั้งก็บ่แพงครับ เป็นชุดแผง ขนาด450 วัตต์เนาะครับ50 โวลต์ แม่นบ่ล่ะ แม่นแล้วครับ50 โวลต์ BQ Solar เนาะครับ เป็นแผงนะครับ เป็นแผงนะครับ อันนี้เอาบังสปริงเกอร์ไว้ น้ำมันแห้งโพดนะครับ แล้วถ้าเบิ่งตอนมันแดดครับ อีกจักหน่อย รอสักครู่ครับ เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้มัน ชมตอนมันแดดแล้วนะครับ พี่น้องครับ โอ้นะครับน้ำครับHANDURO 1,500 วัตต์ครับ2แรงครับ พี่น้องบ่อบาดาลขนาด5นิ้ว น้ำนี่บ่ต้องห่วงครับแห้งไม่แห้งครับ นี่ครับน้ำเห็นกันจะๆเลย อ้าวครับพี่น้อง เป็นแผงโมโน่นะครับเข้าใส่ แดดเลยครับวันนี้ตอนเที่ยงครับแดดตอนเที่ยงกับ ครึ้มฝนเนี่ยแหละครับฝนที่ตก แต่ว่าทันตกนะครับ ตอนนี้ไฟมา145 โวลต์นะครับ 3,600 วัตต์เอ้ยบ่แม่นครับ 3,000 รอบ ไอ้นี่10 แอมป์ ตอนนี้มาอยู่1,400 วัตต์ 144 โวลต์ ครับ น้ำนี้โอ้แห้งเป็นแห้ง น้ำแห้งขนาดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามได้ด้วยครับ